เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา จังหวัดชุมพรได้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจจังหวัดชุมพร เพื่อสนับสนุนการรักษาความสงบแห่งชาติของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช ณ ที่ทำการปกครองจังหวัดชุมพร ศาลากลางชั้นสอง เพื่อสนับสนุนการรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องปฏิบัติอย่างเร่งด่วน เพื่อคืนความสุขให้คนในชาติ ต่อมาในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดชุมพรได้จัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดชุมพร ณ ศาลากลางจังหวัดชุมพร และระดับอำเภอทุกอำเภอ เพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่สามารถดำรงชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยชี้แจงทำความเข้าใจกับบุคลากรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ท้องถิ่น และอาสาสมัคร ถึงเหตุผลที่ต้องมีคสช และความจำเป็นที่ต้องช่วยกันสร้างความสมานฉันท์ให้กับคนในชาติ รวมถึงการปฏิรูปประเทศให้เกิดขึ้นโดยเร็ว เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาประเทศต่อไปได้อย่างยั่งยืน โดยเปิดเวทีชี้แจงความเข้าใจ และสอดแทรกเกี่ยวกับความปรองดองสมานฉันท์ในทุกโอกาสตามความเหมาะสม เพื่อตรวจดูการดำเนินงานในระดับจังหวัด พลโทวริศ โรจนภักดีแม่ทัพภาคที่สี่และคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชุมพร เพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดชุมพร พร้อมเน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด การเคลื่อนย้ายขนถ่ายอาวุธปืนและวัตถุระเบิดที่ใช้เฉพาะแต่การสงคราม การป้องกันลักลอบการตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงปัญหาแรงงานต่างด้าว
เราเน้นการดำเนินงานเนี่ย ในส่วนที่ทาง ทำอย่างไรจะคืนความสุขให้กับประชาชนตามนโยบายของหัวหน้าคสชนะครับ ก็คือในเรื่องของการปราบปรามเรื่องยาเสพติดอาวุธสงครามนะครับ ในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า รวมทั้งแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ
การเน้นย้ำเรื่องดังกล่าวก็เนื่องมาจากจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดประตูสู่ภาคใต้ และเป็นทางผ่านจากภาคใต้มุ่งสู่เมืองหลวง หากสกัดกั้นหรือปราบปรามได้ก่อน ก็จะทำให้ปัญหาดังกล่าวลดลง จากปัญหาแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในพื้นที่อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบทางด้านสังคม ความมั่นคง และทางด้านจัดการสาธารณสุข นอกจากนี้ยังเกิดปัญหาต่อผู้หญิงและเด็กซึ่งตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และแรงงานเด็ก แต่ในขณะเดียวกันระบบการผลิตที่ขาดแรงงานของไทยก็ต้องอาศัยแรงงานต่างด้าว การจัดระเบียบจึงต้องระมัดระวังและรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการผลิตและอุตสาหกรรม โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องอาศัยแรงงานเป็นหลัก เช่นภาคเกษตรกรรม การประมง และการก่อสร้าง จากปัญหาดังกล่าวคสช.ได้กำหนดมาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ขึ้นเพื่อนำไปสู่การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในประเทศและการสร้างมาตรฐานในการทำงานของแรงงานต่างด้าวที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล รวมถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการและนายจ้างที่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าว วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศคสช.ฉบับที่ เจ็ดสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องมาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ให้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service เพื่อทำหน้าที่พิจารณาออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราวให้กับคนงานต่างด้าวพร้อมจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศคสช.ฉบับที่ เก้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service เพิ่มเติม โดยประกาศเพิ่มเติมจังหวัดให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service เริ่มทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีจังหวัดชุมพรรวมอยู่ด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นจังหวัดชุมพรได้จัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำความเข้าใจรับทราบปัญหาเพื่อให้การดำเนินการตามนโยบายสำคัญและเร่งด่วนในเรื่องมาตรการชั่วคราวแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ยอดหมื่นสองหมื่นสามอะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ทีนี้มันก็ต้องมามาคิดว่าเขาให้เวลาเราแค่สามสิบวันในการจดทะเบียนใช่ไหมครับก็จะได้มาวางแผนว่าวันละกี่รายแล้วก็
รวมถึงได้จัดตั้งศูนย์จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service จังหวัดชุมพรขึ้นที่หอประชุมจังหวัดชุมพรชั้นล่าง เพื่อบริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว โดยมีการบันทึกทะเบียนประวัติตรวจโรคและออกใบอนุญาตทำงานด้วยความรวดเร็วประหยัดและโปร่งใสเพื่อป้องกันไม่ให้มีนายหน้าเรียกเก็บค่าบริการหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบในการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว โดยศูนย์จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จจังหวัดชุมพรเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นต้นมา
แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน